เพื่อนๆหลังจากที่ไม่ได้พามาดูให้อาหารปลามานานนะครับนะ ปลานี่เวลาเรามาปั๊บมันรู้แหละว่าเรามาเห็นไหมมันเดินว่ายมาหาเลยเห็นไหม มันรู้แหละว่ามันจะได้กินเห็นไหมโอ้โหเดี๋ยวนี้มันเชื่องนะ แต่น้ำตอนนี้ฝนมันตกเมื่อวานนี้น้ำมันขุ่นนะครับนะเนี่ยปลาคาร์ฟเนี่ยเห็นไหม ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ ที่ปล่อยไว้เมื่อหลายๆตัวหนูนหนูหนูหนูตัวนั้นก็ใช่แต่ว่ามันจะขุ่นๆหน่อย ฝนไม่เพิ่งตกเมื่อวานเนี่ยมาประมาณ สามสี่ ตัวนะครับนะตัวก็ใหญ่ขึ้นนะเนี่ยใหญ่ขึ้นค่อนข้างเห็นได้ชัด ส่วนปลานิลก็ไม่รู้มันรอดบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันจะมีนกนะนกนกนกเป็ดน้ำ เวลาผมไม่อยู่นี่มันจะมาอยู่แถวๆนี้นกเป็ดน้ำมันน่าจะคอยมากินปลานะ เออก็ถือว่าเป็นลดจำนวนประชากรของตัวที่เป็นตัวปลานะครับนะ เดี๋ยวนี้เรามาให้อาหารกันนะครับว่าจะเป็นยังไง น้ำเยอะมากเลยนะปกติก็จะอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากห้วยตลาด แต่ปีนี้ไม่รู้ดิมันมาอยู่ตรงนี้ มีแบบโอ้โหมีเป็นพันตัวมันยังไม่ยอมกลับเลยดูดิ เห็นไหม เนี่ยมีเป็นพันเลยนะเห็นไหม เนี่ยดูดิ มีเป็นพันเลยไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องสักทีหนึ่ง ดูดิ ไม่รู้ทำไมเพราะอะไรทำไมไม่ยอมกลับ มาฝังรากลกรากอยู่ที่นี่บ่อนี่นะ เยอะมากนะครับนะ เดี๋ยวเวลานี้มันเยอะมากๆปั๊บมันก็จะเป็นอะไร จากที่เมื่อก่อนมีไม่เยอะพอมันมีเยอะปั๊บขี้เคอมันเนี่ยเนาะปลาเปอร์ที่อยู่ข้างในมันก็จะไม่พอกิน ไม่รู้มันจะย้ายถิ่นฐานหรือเปล่านะครับนะ นี่ถ้าเป็นอย่างนี้นี่เอาอะไร เอาปลาช่อนอเมซอนมาลงสักสองตัวนี่เฮ้ยห่วงโซ่อาหารนะ ให้แม่งกินนกเป็นอาหารบ้างนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะผมว่าเนี่ยปลาช่อนอเมซอนนี่ซัดนกนี่ไม่เหลือนะครับเดี๋ยวผมจะพิจารณาดูนะ ผมจะพิจารณาดู ถ้านกมันยังดูว่าปีนี้นะว่ามันยังอยู่แบบนี้อยู่ทั้งปีนะไม่ไปไหนนะ เออผมอาจจะต้องเอามาลงสักตัวสองตัวนะ มาเป็นสักคู่หนึ่งนะเอาตัวผู้มาลงสักคู่หนึ่ง อ่ะแล้วก็ให้มันจัดการพวกนกนะครับนะ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันก็ต้องลดประชากรมันบ้างเนาะเออนะ โอเคไปเราไปให้อาหารปลากันดีกว่าปลากินเก่งมากนะครับนะเมื่อก่อนเนี่ย กินไม่เยอะเดี๋ยวนี้กินแบบสองสองสามเอ้ยผมซื้อมาสองโลนี่แป๊บเดียวหมดละตอนนี้ปรับไซส์เม็ดอาหารละนะ เป็นไซส์แบบไซส์ใหญ่ขึ้นแล้วก็เอาฝากระป๋องนี่มาตวง ก่อนหน้านี้ให้กินประมาณสามกระป๋อง เดี๋ยวนี้เหรอห้าหกกระป๋องก็ไม่พออ่ะมาลองดู แต่ถ้าที่นั่นมาตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้นนะไม่รู้มันโดนพวกปลานี่กินไปหรือเปล่านะครับนะแต่ปลาคาร์ฟตัวใหญ่เห็นไหม ปลาคาร์ฟตัวใหญ่ขึ้นนะ กินโอ้โหปบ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 นะผมก็จะให้อย่างเงี้ยนะ มีปลาช่อนมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมปลาช่อนก็ยังคงเชื่องอยู่เสมอนะเห็นไหม เนี่ย เชื่องตลอดนะครับนะเห็นไหม อยู่ใกล้ๆเลย นะแต่มันไม่ให้จับหรอกนะเนี่ยดูดิ มันไม่ให้จับหรอกแต่ว่ามันก็ยังมาหนุนปลาคาร์ฟอยู่หนุนโอ้ ครับนี่ผมคิดว่าเดี๋ยวปีหนึ่งอ่ะน่าจะได้แล้วประมาณยี่สิบสามสิบเซนนะ ถ้ายังคงให้อาหารมันแบบนี้อยู่นะ มันก็มารอแหละเวลาเรามามันก็มารอรอรอนะเนี่ยปลาช่อน แต่ปลาช่อนนี่พอเปลี่ยนอาหารปุ๊บมันไม่กินนะเพราะว่ามันเป็นใหญ่ อันนี้มันเป็นอาหารปลาดุกปลานิลอยู่นู่นตัวใหญ่ๆนะ ลูกลูกคอกใหม่ของปลานิลเกิดแล้วนะนี่นี่นี่ปลานิลตัวเบลเลอร์เลย ไอ้ตัวนี้น่าจะประมาณสามสามสามตัวขีดแล้วนี่เห็นไหม ตัวเนี้ยก็เชื่อก็เชื่องดีนะ มาก็มาอยู่แถวๆนี้นี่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 โอ้บุบบุบโอ้โห ก็ถือว่าใหญ่ขึ้นมันก็จะมีคอกใหม่เกิดขึ้นเยอะนะ โดนนกกินไปบ้างนะ โดนนกกินไปบ้างอะไรบ้างนะมันก็หายหายไปนะจริงๆเมื่อก่อนหน้านี้มันจะหนาแน่นกว่านี้นะปลานะ แต่ผมเชื่อว่าโดนนกแน่นอนไม่น่าเหลือนะ อ่ะไม่เป็นไรเลี้ยงไป แต่ตัวใหญ่อะตัวใหญ่ยังไงก็รอดนะแต่ตัวเล็กนี่สินะครับนะ ตัวเล็กนี่ยากนะครับนะ เนี่ยไซส์ประมาณขนาดนี้โอ้เสร็จนกหมดนะไม่เหลือ เออนี่ดูดิออกมาละ โอเคประมาณนี้ครับผม น้ำไม่ใสเลยเลยไม่ค่อยเห็นปลาอาจจะให้อีกนิดนึง โยนดูตรงนี้ดิ โอ้มาแล้ว ปุ๊บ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 กินไป นะ กินแป๊บเดียวเท่านั้นแหละหมดแล้วนะกินเก่งมากนะครับ หายไปเยอะเลยอู้เสียดาย นะนี่ตัวใหญ่ เดี๋ยวผมจะเลี้ยงให้มันได้ประมาณสักสองโลไม่รู้มันจะได้เปล่า เลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับนะ จริงๆในนี้มันมีพวกยี่สกด้วยนะเข้ามาปล่อยไว้ แต่ว่าไม่เคยเห็นตัวหรอก นะยี่สกมันน่าจะกินพวกหากินหน้าดินเนาะถ้าอยากจะเห็นตัวต้องเอาเบ็ดตกปลามาตีหน้าดินนะ ส่วนตอนนี้นี่ถ้ามันโตประมาณสักโลนึงนี่เอ้ย ลงชิงหลิวนี่เยอะมันเลยนะครับนะ แต่เดี๋ยวรอก่อนประมาณสักช่วงฝนเนาะเออเดี๋ยวค่อยว่ากันตัวใหญ่ๆแล้วนี่ เห็นไหม เริ่มแบบได้ประมาณฝ่ามือแล้วนะจากตอนแรกประมาณขนาดนี้ตอนนี้ขนาดนี้ละบางตัวนะครับนะ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับนี่นี่นี่ตัวใหญ่ น้ำขุ่นเนาะเสียดายไม่งั้นเห็นชัดกว่านี้อีก นะครับ ก็มีใหญ่บ้างนะเยอะอยู่นะ โอเควันนี้ประมาณนี้ครับลาไปแล้วสวัสดีครับ